และเช้าวันนี้คุณผู้ชมคะพูดถึงกรณีที่อุบัติเหตุรถตู้เนี่ยนะคะ มาอีกแล้ว ขับรถเร็วพยายามที่จะแซงรถคันข้างหน้าปรากฏว่าจะแซงทีไม่พ้นนะคะ
ครับ
ก็ไปเจอรถอีกเลนหนึ่งประสานงากันสุดท้ายเนี่ยนะคะ ก็เกิดอุบัติเหตุกันไป คราวนี้มาอีกแล้วไปชนกับรถสายตรวจซะด้วย เมื่อวานนี้ที่รายงานมานะคะ ช่วงบ่ายๆปรากฏว่ามีรถตู้โดยสารประจำทางปรับอากาศค่ะ ยี่ห้อโตโยต้าวิ่งระหว่างช่วงกรุงเทพจนถึงเขาทรายดงขุยจังหวัดเพชรบูรณ์ ก็ไปชนกับรถของเจ้าหน้าที่ตำรวจสายตรวจสน.ราษฎร์บูรณะนะคะ ตรงทางยกระดับอุตราภิมุขหรือว่าโทลล์เวย์ฝั่งขาออก ช่วงเหนือโรงแรมรามาการ์เด้นแขวงทุ่งสองห้องเขตหลักสี่กทมพอดี คุณผู้ชมอย่างที่เห็นเลยนะคะรถตู้พังยับเยิน
ครับ
ห้องเครื่องเนี่ยนะคะ ใช้เวลาเนี่ยนะคะคือในการไปตรวจสอบ ปรากฏว่าเห็นสภาพรถจอดนิ่งอยู่ตรงเลนกลาง ด้านหน้าพังเห็นห้องเครื่อง ผู้โดยสารที่บาดเจ็บเนี่ยนะคะ ก็ออกมานั่งอยู่ข้างทางรอการช่วยเหลือ ส่วนรถที่เป็นรถสายตรวจของเจ้าหน้าที่ ท้ายรถโดนชนยุบค่ะ เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นมีผู้บาดเจ็บเล็กน้อยนะคะ เป็นผู้โดยสารกับคนขับรถตู้ เป็นผู้ชาย 6 คน และมีผู้บาดเจ็บจากรถสายตรวจ 2 ราย ก็คือเจ้าหน้าที่ตำรวจ และผู้หญิงที่ถูกคุมตัวมา ปรากฏว่ามีบาดแผลที่ใบหน้า สรุปแล้วทั้งหมดนี้มีเหตุการณ์นะคะ ผู้ที่บาดเจ็บ 8 รายด้วยกัน ทั้งหมดถูกนำตัวส่งโรงพยาบาลวิภาวดีค่ะ จากการที่เจ้าหน้าที่ไปพูดคุยกับคนที่อยู่ในเหตุการณ์นะคะ ก็บอกว่ารถตู้ขับมาด้วยความเร็วมาเลนกลาง สุดท้ายอยากจะแซงคันหน้าก็เบนออกไปเลนซ้าย แต่ไปเจอรถกระบะตำรวจที่ขับอยู่ ก็เลยทำให้เบรกไม่ทัน สุดท้ายไปชนรถตำรวจอย่างรุนแรงนะคะ รถหมุนสะบัดจนไปจอดนิ่งอยู่กลางถนน
ครับ
นี่ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งเหตุการณ์มาเตือนกันนะคะ เพราะว่าจุดนี้เคยเกิดเหตุมาแล้วครั้งหนึ่ง ก่อนหน้านี้ก็เป็นคดีใหญ่นะคะ ที่มีเยาวชนหญิงไปขับรถซีวิกไปชนรถตู้ในปี 53 ก็เป็นจุดเดียวกัน เหตุการณ์ครั้งนั้นก็มีผู้เสียชีวิตไป 9 ราย แต่ว่าคราวนี้ถือว่าเคราะห์ดีไม่มีรายงานผู้เสียชีวิตค่ะ
ครับก็เป็นอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นนะครับส่งท้ายช่วงสงกรานต์พอดีครับต้องฝากเตือนกันคุณผู้ชมครับว่าการใช้ทางด่วนนะครับโดยเฉพาะโทลล์เวย์เนี่ยคือจะเห็นคนชอบที่จะขับรถเร็วกันนะครับเนื่องจากถนนค่อนข้างโล่งนะครับก็อาจจะเกิดอันตรายด้วยนะครับยังไงก็ปฏิบัติตามกฎจราจรครับ
ค่ะ